สวัสดีค่ะ นี่เป็นปากกาดูปองนะคะ ของแท้นะคะ ของแท้แน่นอนมีใบรับประกันนะ ทองคำนะคะ เป็นทองคำ
ผสมทองคำ
มีใบรับประกันนะคะ
ผสมทองคำ
ผสมทองคำนะ
ด้าม
ทองคำแท้เลย
ทองคำแท้เหรอ
ซื้อใหม่หมื่น
เออทองคำแท้นะใช่
ทองแท้การันตีเลย
ทองคำแท้ การันตีนะคะ ซื้อใหม่ประมาณหมื
หมื่นหมื่นห่มื่นหมื่นสอง
นกว่า
9,000 9,000
นี่นะคะ พร้อมกล่อง พร้อมใบรับประกัน อุปกรณ์ครบนะคะ อุปกรณ์ครบ เปิดราคานะคะ 8,900 นะคะ 8,900 ซื้อใหม่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ อุปกรณ์ครบเลยนะคะ มีใบรับประกันให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยนะคะ การันตีให้เลยนะคะ